สวิตช์ D ดีดสวิตช์ D ปุ๊บ เห็นไหมครับ ไฟส่องสว่างก็จะติดหมดนะครับผม พอดีดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นสั่งกระพริบ อันนี้สำหรับแล้วแต่เราเลยนะครับ ถ้าเราชอบให้เขากระพริบ แล้วก็สั่งสวิตช์นี้ ถ้าต้องการให้กระพริบเร็วขึ้น ก็ดีดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับ จะกระพริบเร็วขึ้น สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก อาร์ ซี ทุกท่าน ผมพล N สาม F ดี ไอ วาย ไหลไปเรื่อย Channel นะครับ เดี๋ยวนี้นี่จะมาชวนเพื่อนๆทำเฮลิคอปเตอร์ Huey นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นงานนะครับผม แก้ไขนะครับ แล้วก็ติดตั้งกล่อง เอช วัน นะครับผม แก้ไขตัวลำนะครับ ตัวฐานของ body นะครับผม เดี๋ยวเราแล้วก็ติดไฟนะครับ สั่งงานด้วยวิทยุ เดี๋ยวเราจะต้องทำการรื้อนะครับ แล้วก็ติดตั้งไฟติดตั้งกล่อง เพราะว่าลำนี้ไซส์ สี่ห้าศูนย์ แต่จะติดตั้งกล่อง เอช วัน ที่มี จี พี เอส นะครับ โอเค เดี๋ยวลุยกันเลยครับผม ครับผมนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการรื้อนะครับตัว body ออกมานะครับ เพื่อทำโครงสร้างฐานใหม่นะครับผม ให้แข็งแรงขึ้น แล้วก็ระดับนะครับในการติดตั้งได้ระดับที่ดีนะครับ เพราะว่าต้องติดตั้งกล่อง เอช วัน แล้วก็หามุมในการเดินสาย แล้วก็ไล่สาย จี พี เอส แล้วก็ลำนี้พี่เจ้าของลำสั่งติดไฟสเกลนะครับผม แต่ว่าดูแล้วบริเวณหางเนี่ยติดลำบาก เพราะว่ามันติดบูมนะครับ ตัวนี้ตัว mechanic หางเราต้องทำแข็งแรง เพราะฉะนั้นพื้นที่ภายในมันก็เลยเหลือไม่เยอะนะครับ อันนี้ก็จะมีส่องสว่างนะครับผมด้านหน้าแล้วก็ซ้ายขวา ส่วนตรงท่อไอพ่นเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าบริเวณรูของท่อเนี่ยมันจะต้องเดินสายตัว จี พี เอส นะครับ เพราะว่าลำนี้บินด้วย จี พี เอส โอเคครับผม เพราะว่าตัวนี้เป็นไซส์ สี่ห้าศูนย์ นะครับ จี พี เอส เนี่ยฝังเอาไว้ข้างในได้ลำบากนะครับผม ยังไงก็ต้องเดินไว้ข้างนอกครับ โอเค ลุยครับ อันนี้ก็ทำการเสริมฐานล่างให้แข็งแรงขึ้น ตัวนี้เป็นลง อีพ็อกซี่ ให้นะครับ นี่นะครับ แข็งปักนะครับ แล้วก็จุดที่จะยึดนะครับ โอเคครับ เพราะของเดิมมันมามันมีแค่ตัวนี้มานะครับ เท่านั้นเอง นอกนั้นผมทำเสริมให้แล้วนะครับ ครับผมนี่นะครับ ก็ทดลองเทียบนะครับ รื้อชุดหางออกมาแล้วนะครับผม แล้วก็ทดลองแหย่เฟรมลงไปเทียบ คราวนี้ปัญหาก็คือเนี่ย เวลาหมุนสวอต หมุนชุดเฮดนะครับ เห็นไหมครับ มันยันตรงบริเวณนี้ ครับผมนี่ครับ ตอนนี้ก็รื้อตัวเฟรมออกมาจาก body นะครับ อีกหนึ่งรอบนะครับผม เพื่อทำการแก้ไขปัญหาที่หาง เพราะหางเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับสำหรับเฮลิคอปเตอร์ เดี๋ยวหางมันล็อกฝืด หมุนก็ร่วงเหมือนเดิมครับ คราวนี้ร่วงแบบ body ด้วย เดี๋ยวจะเสียหายเยอะ โอเคครับ ดีครับที่เจอปัญหาก่อน ครับผมนี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ชุด head ชุดหางลื่นๆนะครับ นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ตัวคันชักหางนะครับผม เดี๋ยวครับ ตัวสลิงไม่มีเสียงแกกๆแล้วนะครับ servo ไม่ยันร้องแล้วนะครับ servo ไม่ยันร้อง servo ก็จะไม่ร้อนนะครับผม ไม่ร้อนก็จะไม่พังง่าย โอเคครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ขาสกีติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว น็อตยึดขาสกีที่ให้มาเนี่ย คือตัวมันสั้นแล้วก็บวกกับว่าไม้ตรงเนี้ย ชิ้นไม้นะครับ ชิ้นงานไม้ตรงเนี้ย มันมีหลายรูมันพุนเนื้อไม้มันก็ฟูนะครับผม ผมก็เลยใช้น็อตตัวที่มันยาวๆกินเนื้อไม้จุดอื่นเพิ่มเติมให้นะครับ มันจะได้แน่น ส่วนตัวฐานนะครับก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวยกให้ดูเนาะ นี่นะครับ จับเขย่าได้เลยนะครับผม แข็งแรงแน่นหนาครับ โอเค แล้วก็สาย ยู เอส บี นะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อย หนี main gear ให้ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเหลือ test ระบบไฟสเกลนะครับ แล้วก็ test บิน ครับผมนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการติดตั้งไฟสเกลนะครับผมนี่นะครับ ทางด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ข้างหลังนะครับ ข้างหลังจะเป็นตรงท่อไอพ่นนะครับ ตอนแรกก็กลัวว่ามันจะติดไม่ได้ แต่ว่าเพราะว่ามันจะต้องมีการเดินสายของ จี พี เอส นะครับ แต่ว่ามันพอที่จะลงได้ แต่จุดติดตั้งอ่ะมันจะไม่ค่อยมีจุดติดตั้งที่แน่นหนาให้นะครับ ผมก็เลยใช้การค่อยๆทำ epoxy นะครับ ติดตั้งบริเวณรอบหลอดไฟด้านนี้ไว้นะครับ เขาจะได้เขาจะได้แน่นหนา เพราะไม่งั้นเดี๋ยวตอนบินมันมีการสั่นมีอะไรหลอดไฟหลุดออกมานะครับ แล้วสายมันต้องค่อนข้างที่จะเดินเอาไว้ ถ้ามันหลุดมาแล้วมันไปเข้าไปที่ main gear ก็จะเป็นปัญหา ถ้าหลุดออกมาด้านนอก แล้วไปโดนเบสก็มีปัญหาอีกนะครับผม ก็เลยต้องติดตั้งตรงนี้มันจะยากนิดนึง ก็เลยทำให้แน่นหนาครับผม แล้วก็เก็บสาย ยู เอส บี ทุกอย่างให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาสั่งเปิดไฟกันนะครับ นี่นะครับ ใช้สวิตช์ D นะครับผม สวิตช์ D ดีดสวิตช์ D ปุ๊บ เห็นไหมครับ ไฟส่องสว่างก็จะติดหมดนะครับผม พอดีดอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็นสั่งกระพริบ อันนี้สำหรับแล้วแต่เราเลยนะครับ ถ้าเราชอบให้เขากระพริบแล้วก็สั่งสวิตช์นี้ ถ้าต้องการให้กระพริบเร็วขึ้นก็ดีดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับ จะกระพริบเร็วขึ้น ถ้าต้องการจะปิดดีดอีกครั้งหนึ่งครับ มันก็จะปิดนะครับ ปิดดับแต่ว่าไฟท่อไอพ่นยังสว่างเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ส่องสว่างด้านหน้า แล้วก็ตรงนี้นะครับสำหรับด้านหน้าเนี่ย ผมทำสายต่อเอาไว้ให้ถอดเสียบได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดที่จะต้องถอดฝาครอบ มันจะไม่เหมือนกับเฮลิคอปเตอร์ของ Flying Wing ที่ออกแบบมาใหม่นะครับผมที่ตัวชุดนี้นะครับ ค่อนข้างตัดเฉพาะแบบช่วงนี้มันสั้นกว่านี้นะครับ แต่อันเนี้ยของเขาเขาออกแบบมาแบบนี้ มันต้องแบบทั้ง ทางห้องนักบินเลยนะครับผมจึงทำสายต่อไว้ให้สายก็ค่อนข้างยาวนะครับเผื่อบางจังหวะคือแค่เปลี่ยนแบตเฉยๆเนี่ยก็ไม่ต้องถอดสายนี้ก็ได้ก็สามารถวางห้องนักบินไว้ข้างๆได้อย่างนี้นะครับผมเห็นไหมครับ โอเคครับเดี๋ยวผมเสียบไฟแล้วก็ test ให้ดูนะครับ นี่ครับผมเมื่อ test ให้ดูก็จะมีไฟส่องสว่างด้านล่างนะครับผมเวลาบินมันก็จะส่องลงมาด้านล่างที่พื้นสวยๆนะครับแล้วก็ในห้องนักบินนะครับเราก็จะเห็นมี ไฟ นะครับลอดผ่านขึ้นมาที่ด้านบนของ เนี่ยบริเวณเรือนไมล์หน้าปัดต่างๆนะครับ ก็จะเพิ่มความสวยงามภายในได้อีกนิดนึงนะครับผม โอเคราวๆนี้นะครับแล้วก็เก็บสายเข้าไปเวลาเราจะเราจะสวมนะครับแล้วก็เก็บสายเข้าไปที่ด้านล่าง ในช่องนี้นะครับแล้วก็ผมถ่วงตะกั่วไว้ให้ลำได้ ซี จี เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ใส่อย่างนี้ได้เลย นะครับ ล็อกเอาไว้ให้เรียบร้อย โอเคครับผม นี่สั่งเปิดไฟอ่า โอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็มีลมนะครับผม ครับ เดินหน้า ปล่อยเบรก นะครับ อาการที่หางนะครับฟิตแก็บได้เต็มที่ประมาณนี้นะครับผมเพราะมันไม่ใช่หาง brushless นะครับ ก็อันนี้ปรับเซตอยู่หลายรอบนะครับอันนี้หันหางขวางลมนะครับ ลมพัดมาทางนี้นะครับ เห็นไหมครับพอ
<chuckles>
พอตัวลำเนี่ยขวางลมเนี่ยลมก็จะมีผลกับตัวลำค่อนข้างเยอะแต่กล่องก็จะพยายามกันให้อยู่ของมันนะครับเห็นไหมครับนี่ลมกระโชกมาอีก
อืม
เนี่ยลมกระโชกดูจากต้นไม้ได้เลยนะครับ
ค่ะ อื้อฮือ
โอ้แรง
แรง
อ่ะก็เนี่ยครับ ก็ได้ถือเป็นการเช็คไป
เหมือนยืนชายทะเลเลยอะ ดูดิมาเป็นลูก
นี่ครับ
ๆ
แรงนะครับ ถือว่าแรง
อืม
นะครับ คือมันไปตามลมเขาก็จะพยายามค่อยๆกลับมาในจุดที่ จี พี เอส เขารักษาตำแหน่งไว้ แต่เนื่องด้วยว่าตัวลมมันแรงดูนะครับ
อืมลมแรงจริง ๆ
ตัวลมมันแรงมาก ดูจากต้นไม้ตรงนั้นได้เลยนะครับ แรงมากนะครับ
แค่ปะทะเข้ากล้องก็ได้ยินแล้วอะ
แล้วหางมันเป็นระบบกลไก ถ้าเป็นหาง brushless นะครับ นิ่งกว่านี้เยอะครับผม บอกได้เลย โอเคครับ ก็การปรับกล่องช่วยเรื่องหางนะครับ ผมว่าอาการดีสุดคืออาการนี้นะครับ ในวันที่มีลมแรงๆ โอเคครับ โอ้โหนี่กด
อื้อฮือ ลมมา ดู
โอเค นี่จอดได้ครับผมนี่ครับ ก็มีลมอยู่พอสมควรนะครับผม นี่ครับ position hold นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวลองเช็ค stabilize นะครับ ยกซ้าย ปล่อยนะครับ ยกขวา ปล่อยนะครับ ด้านข้างนะครับ เดินหน้า ปล่อยนะครับ ถอยหลัง ปล่อยนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวลองบินมีเรื่องหางนะครับผม หางก็จะมีโบกๆหน่อยนะครับ แต่ก็โอเคครับ เพราะภาระมันเพิ่มอะเนาะ ตัวลำเพราะว่าต้องถ่วงตะกั่วเพิ่มนะครับ ให้ ซี จี มันได้ นะครับผมปล่อยก็เบรกนะฮะ โอเค ก็มีลมมานะครับผมปะทะลมกล่องก็กันช่วยนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ เพราะตรงนี้จะเป็นเวิ้งลมนะครับมันจะเป็นตึกปิดสองด้านเป็นตัว L นะครับเวลาลมพัดมามันจะมีลมหวนมา แต่บินด้วย จี พี เอส ครับมันก็จะช่วยกัน ผมถ่วงตะกั่วไปสามแถวนะครับผม เพื่อให้มันได้ สี่จี นะครับอ่าอันนี้เราก็จะเทสบิน โอเคครับ นี่ครับลองการลงเร็วแล้วก็เบรกนะครับขึ้น เบรกนะครับ โอเค ลงเบรกนะครับโอเคครับผม ก็เดี๋ยวจะเทสด้วยนะครับว่าบินได้สักราวๆเท่าไหร่เพราะว่าตัวลำหนักมากนะครับแบตเตอรี่ที่ใช้เป็นแบตเตอรี่ก้อนสามเซลล์นะครับ สองพันสองร้อย สองพันหกร้อย ราวๆเนี้ยผมทั่วไปเพราะว่าใหญ่กว่านี้มันใส่ไม่ได้เนื่องจากว่าตัวเฟรมเนี่ยมันเป็นเฟรมแบบ มันเป็นเฟรมไม่ใช่ที่ออกแบบมาใหม่ๆเพื่อให้ใส่แบตก้อนใหญ่ใส่สี่เซลล์อะไรเงี้ยมันทำไม่ได้นะครับตัวนี้เป็นไซส์สี่ห้าศูนย์นะครับผม เป็นเฟรมรุ่นก่อนนะครับ โอเคเนี่ยครับลมพัดมานะครับก็กล่องก็พยายามกันช่วยดูจากทิวไม้ฝั่งนู้นได้นะครับ อันนี้ประมาณกี่นาทีละ
เกือบ ห้า ค่ะ
โอ้เกือบห้านาทีละโอเคสี่นาทีกว่านะครับ ไม่เป็นไรครับก็บินจนกว่าตัวรอบเราจะ ได้ยินเสียงตัวรอบที่มันแผ่วลงเราก็จะรู้นะครับแบตเตอรี่ก็ใกล้หมด นะครับหรือถ้าเราอยากจะใส่ alarm buzzer ก็ใส่ได้นะครับหรือสำหรับรีโมทรุ่นนี้จะใส่ตัวแจ้งเตือนแรงดันแบตก็มีนะครับผม เวลาแบตเตอรี่ต่ำอ่าแบตเตอรี่ที่ตัวลำต่ำเนี่ยเขาจะส่งสัญญาณผ่าน receiver มาที่ตัวรีโมทนะครับมาที่ตัว transmitter แล้วก็แจ้งเรานะครับมันจะมองตัวแรงดันไฟฟ้าตรงนี้ได้ ตรงนี้สามารถแต่งเพิ่มได้นะครับ ผมก็จะบินอยู่ราวๆนี้ให้ดูนะครับนี่เป็นแบตสามเซลล์นะครับผม เซตกล่อง เซตค่า เซตรอบ ทุกอย่าง เราๆนี้ลงตัวที่ประมาณนี้ครับผม ส่วนเรื่องหางเป็นเรื่องของ mechanic นะครับ กล่องก็พยายามกันแล้วนะครับ แต่ว่าตัว gap ของ mechanic นะครับ ก็จะมีบ้างนะครับปะปลาย บางช่วงจังหวะเวลาปะทะลมแรงๆ หางก็จะพยายามกัน ก็จะมีบกๆหน่อยนะครับ อย่างตอนนี้ครับผมเห็นไหมครับ พอตอนช่วงลงนิ่งๆ หางก็นิ่ง โอเค ประมาณนี้ครับผม อ่าลงเราก็ตัดคันเร่งเป็นอันเรียบร้อยครับ มาดูตัวลำกันนะครับ อ่า นี่นะครับเข้ามาดูตัวลำกันนะครับ นี่ครับ mechanic หางนะครับ ค่อนข้างมี gap เยอะ แล้วก็ที่มาเนี่ยคือ มันจะตกท้องช้างนะครับ ทั้งหมดสามช่วงเลย คือช่วงนี้หนึ่ง ช่วงนี้สอง แล้วก็ช่วงตรงปลายนะครับ ซึ่งผมพยายามที่จะ fix gap ตรงนั้นให้หมดแล้วทุกอย่างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวหางฝืด ลูกปืนนะครับ ฝืดนะครับ ก็ทำให้หมดแล้วนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ บินได้เรียบร้อยตามคลิปนะครับผม สำหรับลำนี้ไซส์สี่ห้าศูนย์ Huey นะครับผม Bell สองหนึ่งสองนะครับ ก็ทำการ รื้อติดตั้งกล่อง จี พี เอส เอช วัน นะครับผม แล้วก็แก้ไขปัญหา mechanic ที่ตัวลำนะครับผม แล้วก็เซตค่าที่กล่องนะครับ ปัญหาของเขาตอนแรกคือ พอยกตัวลำเสร็จแล้วคอยจะลูดถอยหลังอย่างเดียวนะครับ ตัวลำนิ่งนะครับ ยกขึ้นไปในนิ่งอยู่ประมาณสามวิแล้วก็จะถอย อย่างเงี้ยครับ test ประมาณ เจ็ดแปด รอบก็เป็นอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ค่อยๆไล่แก้ทีละจุดนะครับ จนได้อาการนะครับ ที่ดีที่สุดก็ตามคลิปนี้นะครับ โอเคครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ มาเล่น อาร์ ซี ครับเพื่อน ครับผมนี่นะครับ ก็เอา Alarm Buzzer เช็คดูนะครับ ก็อยู่ที่ค่า store พอดีนะครับผม ประมาณ สามจุดแปด โวลต์นะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะให้ให้ตัวลำเวลาบินแล้วส่งเสียงเตือนเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้ Alarm Buzzer ตัวนี้ก็ได้นะครับ ตั้ง buzzer ไป นี่ครับ แล้วแต่เรา สมมุติเราจะตั้งอยู่ที่ สามจุด เอ่อ สามจุดแปด ก็ได้ พอถึงค่าถึง สามจุดแปด ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ไหนของแบตเตอรี่ก็แล้วแต่เนี่ยจะร้องอย่างนี้นะครับ เพราะอันนี้มีอยู่เซลล์หนึ่ง สามจุดเจ็ดเก้า สามจุดเจ็ดแปด เนี่ยประมาณนี้ โอเค มันก็จะช่วยทำให้เรารู้ว่าแบตเตอรี่ใกล้หมดแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลำนี้ แก้ไขหลายจุดนะครับ ทั้ง mechanic ตัวลำ นะครับผม ทั้ง การเซตค่ากล่องให้เหมาะกับ โหลดรวมของตัวลำ เพราะว่านี่ครับเราถ่วงตะกั่วไปสามแถว ข้างในนี้นะครับ เพื่อมาดูเนี่ยครับ ซี จี เพราะตอนแรก ซี จี มันไม่ได้นะครับ ซี จี มันท้ายหนักแบบหนักมาก พอเวลายกลำอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยยกลำอย่างเงี้ย ท้ายเขาเป็นอย่างนี้เลย พอยกลำเนี่ยท้ายมันตกอย่างนี้เลย มันค่อนข้างหนักมากนะครับ หนีการถ่วงไม่ได้เลย เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวชุดไฟมันจะทำงานหนักไปอยู่นะครับ หนักไปอยู่ข้างเดียวเลย ก็คือตัว servo ยกยก pitch ตัวหลังนะครับ ซึ่งตัวหลังเนี่ยมีอยู่แค่ตัวเดียว เพราะ swash มันเป็น swash แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ ด้าน servo ตัวท้ายจะมีอยู่แค่ตัวเดียว เท่ากับว่าตัวนั้นจะทำงานหนักเป็นพิเศษ พอหนักเป็นพิเศษเนี่ย ตัวหลังจะมีปัญหาก่อนเพื่อนครับผม ก็เพื่อการทำงานที่ดีที่สุด แล้วก็อายุการใช้งานที่ดีที่สุด ก็มีความจำเป็นต้องถ่วงให้ได้ ซี จี นะครับเนี่ยตอนนี้ ซี จี ได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ซี จี ของเฮลิคอปเตอร์อยู่ที่ base เลยนะครับ ยก base ขึ้นมาก็คือจะรู้เลยนะครับว่าท้ายหนักขนาดไหนเราก็จะได้เสริมถูก แต่อย่างที่ผมบอกถ้าเกิดว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่ๆเนี่ยตัว frame ทั้งหมดเนี่ยเขาออกแบบมาเขาตัดด้านหน้าเนี่ยครับให้ใหญ่เลยให้กว้างนะครับ battery box มันจะใหญ่มากเขาสามารถใส่แบตสี่เซลล์ที่มีขนาด สามพัน มิลลิแอมเลยนะครับใส่ได้พอใส่แบตขนาดนั้นเนี่ยเราไม่ต้องถ่วงตะกั่วแต่ฮอเราจะบินได้นานนะครับผมเฮลิคอปเตอร์เนี่ยจะบินได้ สิบ นาทีขึ้นไปยังทำได้เลยครับอยู่ที่การ setting ไล่ค่า mechanic ต่างๆนะครับผมก็โอเคครับสำหรับลำนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมนี่เป็นงานของพี่เจ้าของนะครับเขาส่งมาให้ทำติดตั้งกล่อง เอช วัน นะครับมันบินไม่ได้นะครับผมแล้วก็ลำนี้นะครับพี่เจ้าของก็บอกว่าเขาทำมา สี่หมื่น นะครับผมแต่ว่ามันบินไม่ได้แล้วก็มันมีปัญหาอะไรยังไงเนี่ยแหละครับก็เลยส่งมาให้ผมทำนะครับผมก็จัดการปัญหาให้เรียบร้อยแล้วก็ติดไฟสเกลทุกอย่างให้เรียบร้อยตามสั่งนะครับตัวสายเก็บงานตรงนี้ผมเก็บให้หมดนะครับตัวสาย Data Link นะครับสำหรับลำ เอช วัน เนี่ยมันต้องเสียบ Data Link คาไว้ผมก็ทำเข็มขัดรัดนะครับสาย Data Link เอาไว้ให้ตรงนี้ส่วนชุดไฟคุมไฟอิเล็กทรอนิกส์ก็ใส่ไว้ให้บริเวณนี้ไล่สายทุกอย่างเก็บสายให้หมดเลยนะครับเพื่อให้หนี main gear สายมันค่อนข้างเยอะนะครับเห็นไหมครับตัวสายไฟเพราะว่ามันต้องติดไฟสเกลซ้ายขวาที่ท่อไอพ่นแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ทำสายต่อไว้ให้เรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะถอดเสียบได้นะครับสะดวกโอเคเสร็จเรียบร้อยครับผมจบงานครับตรงนี้สวยนะครับเวลาไฟส่องสว่างด้านหน้าเนี่ยพอเราเสียบไฟสเกลเนี่ยข้างในห้องนักบินตรงนี้จะมีไฟสว่างเรื่อยๆด้วยนะครับที่แถวเรือนไม้หน้าปัดนะครับผมก็จะสวยเพิ่มความสวยงามอีกโอเคครับมาเล่น อาร์ ซี กันครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ